วิดีโอนี้นะคะจะเป็นในส่วนของการตั้งค่า Alarm นะคะ และการเปลี่ยน Waveform นะคะในการมอนิเตอร์นะคะ อันแรกนะคะจะเป็นในส่วนของการ set Alarm นะคะ เราสามารถกดที่ปุ่มเมนูนะคะ และไปที่คำว่า Measurement and Alarm นะคะ กดเข้าไปนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปเซตนะคะ High Low Limit Alarm นะคะ ของแต่ละพารามิเตอร์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตัวอย่างตรงนี้จะเป็น Sat นะคะ พอเรากดเข้าไปนะคะ เลือกที่ Sat Limit นะคะ แล้วเขาก็จะให้เราเซตนะคะ High Alarm กับ Low Alarm ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ และในส่วนของโหมดมอนิเตอร์นะคะ เราสามารถโชว์ waveform ที่หน้าจอนะคะ ได้สูงสุดถึง สาม waveform นะคะ ในการเปลี่ยน waveform นะคะ ให้เราไปที่เมนูและเลือก Display Wave ค่ะ เมื่อเลือก Display Wave เสร็จแล้วให้เราเลือก wave ที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่น wave ที่ สาม ตอนนี้ว่างอยู่นะคะ เราจะดูเป็นค่า ซี โอ ทู นะคะ เราก็เปิดเป็น wave ซี โอ ทู ขึ้นมาได้เลยค่ะ หรือเราจะเปลี่ยน wave ที่ สอง นะคะ ไปให้เป็น wave ของ Sat นะคะ เราก็กดขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกนะคะ ให้ที่ Sat ค่ะ